บอกว่า มันบอกพี่ฮันนี่ค่ะ
หลวงปู่เมืองที่สร้างเจดีย์มหากาฬสินธุ์นะครับผมสร้างอยู่นั่น
นี่นะคะ FC มาจากกาฬสินธุ์นะคะ
ถ้าแกมีเวลาก็ไปกราบนมัสการ
ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ FC มาจากกาฬสินธุ์นะคะยินดีต้อนรับนะคะ
เจดีย์ ใหญ่ที่สุดเลยครับเจดีย์ใหญ่ที่สุด
โอ้เจดีย์ใหญ่ที่สุดนะคะเขาบอกว่าถ้ามีเวลาให้ไปกราบนะคะ
มันสิได้ว่ากาฬสินธุ์
ที่กาฬสินธุ์นะคะ
ไม่ใช่ครับ
เจดีย์ใหญ่ที่สุดบอกคะ
ให้ไปกราบ
ค่ะ
เอาบุญเอาส่วนด้วยกัน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราที่ดีด้วยกัน
กาฬสินธุ์จะบอก
ค่ะ
FC มาจากกาฬสินธุ์บอกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิบอกค่ะ
ค่ะถ้ามีเวลาว่าง
ครับผม
ค่ะ
มันเป็นเจดีย์ใหญ่บอกค่ะ
ครับใหญ่ที่สุดเลยครับ
โอ้ค่ะ
คือบ่เชิญ
เอารูปมาดูก็ได้จ้ะ
เห็นบ่เชิญลุงพลไป
เดี๋ยวก็สิได้ไป
มีจากบ้านนี่
นำกันมันก็บ่มีผู้ไปได้ล่ะ
ครับ
<laughs> ก็ให้
ถ้าเผื่อลุงพลแก
เพื่อ
อยากไปเยี่ยมไปเที่ยวก็
โอ้ยแมนค่ะลุงโอ้ย
ครับก็ สายบุญก็ขอให้อยากให้ไปดูด้วยกัน
เพิ่นก็ใจดีใจบุญคือกันนั่น
นั่นแหละต้อง เชิญต้อง
ครับ
ล่ะค่ะ
เชิญนะคะ
ผมครับ
แต่เพิ่นบ่อยู่ค่ะมื้อนี้
เชิญ
ครับผม
ถ้าเชิญแล้วพวกลูกก็จะไปเยอะ
จะไปเยอะ
เพิ่งมาครั้งแรกผมไม่มีเวลามาอยากมาหามาเยี่ยมอยู่
โอ้แมนค่ะ แมนค่ะ
ว่ามื้อนี้มีโอกาสมาธุระก็เลยแวะมา
โอ้ค่ะมาจาก
เยี่ยมแล้วก็น่าสนดอก
กาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะมัน
ครับผมครับ
ไกลอยู่บ่ค่ะ
กาฬสินธุ์เจ้าก็บ่ฮู้บอก
นี่อันเจดีย์เพิ่นนั่น
มันอยู่ในกาฬสินธุ์เราก็บอกอยู่
<laughs> อ้าวกาฬสินธุ์ก็มันบ่แม่นว่าอยู่หม่องกาฬสินธุ์โลดเนาะ
อยู่ในกาฬสินธุ์นั่นแหละจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นล่ะ
สวัสดีนะคะนะคะ
จักมันสิอยู่หม่องใด
ครับเลยครับเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะโชค
จ้าสวัสดีค่ะ
มันบ่อยู่นอกเมือง
ดีโชคดีค่ะ
ทำ
ดอก
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ไรพี่ ทำไรพี่ อัน
มี FC มาจากกาฬสินธุ์นะคะ
ก็นั่งคุยนั่งเว้านะกำลังว่าจะไป
เพิ่นก็ค่ะ ให้ไปนะคะ
ดู
<laughs> ดูเจดีย์นะคะที่กาฬสินธุ์นะคะนี่ค่ะ
กล้วยประดานะคะ
ขึ้นรถแล้วนะคะ มาซื้อกล้วยกับแม่ดานะคะ
ได้รถชนตู่มันได้เฮาเนาะเขาบอกไปไปเว้ย
ไป
โอ้ยนะคะเนาะ
ไปแล้วนะคะ FC มาจากกาฬสินธุ์นะคะ
ถ้าวันหนึ่ง
มาบอกให้ไปนะคะ
หาคนขับไป
ร่ำรวย
ค่ะ
จัง
ร่ำรวยนะคะ
คนที่นะคะ
คอย
ก็จะ
ใจบุญนะคะ
จะไปไงเจ้าพา
ไป
ค่ะ
ไป
นะคะสวัสดีนะคะคุณมิสอะไรเนาะนะคะ
วันไหนที่ลุงอยากจะไปนะคะ เดี๋ยวก็จะบอกให้นะคะว่า ไปที่
มิสอะไร
ก็คือยาย
กาฬสินธุ์นะคะ
เนาะ
จันหอมเลยเนาะ
จ้า เดี๋ยวว่าเราไม่มีรถเนาะเรา
สวัสดีนะคะ
เออ
โอ้
นะคะขอบคุณนะคะหัวใจบวกหัวใจ
ต้องทักเป็นคือยายจันหอม
แมนแมนค่ะ ขอบคุณ
ชวน
ยูทูบ
หลายๆด้วยค่ะเด
ยายจันหอมนี่
มาให้นะคุณมิ้
อค่ะ
ไว้
สอะไร
ที่มา
โพดไป
เนาะ
ยายจันหอมไปไหมไปกาฬสินธุ์ไปที่
จากกาฬสินธุ์นะคะ
อ่าน
เจดีย์
โอ้ยเพิ่นก็ดี
เดี๋ยวก็เด้อแปล
ไป
ดีนะ
ก็เด้อ
แน่นอนยายจันหอม ถ่ายคลิปถ่ายอะไร
ค่ะ
ขอบคุณนะคะนะคะ
มาแล้วมาแล้วก็ไปแล้วนะคะเนาะ
ตัว
นี่นะคะ
ตัวดีเนี่ยอ่านว่าอะไรเนาะนะ มิสอะไรเนาะ
เพิ่นก็มาค่ะ มาจากกาฬสินธุ์นะคะ มาให้เฮาไป
คนก็จากเมื่อเบิ้งบ้านลุงพ
เบิ่งเจดีย์เพิ่นน่ะเพิ่นว่า
ล
อยากไปคือกันนั่นล่ะเนาะแต่ว่าบ่ฮู้จ
เอาก็อยากไปคือักันขับรถบ่เป็น
กค่ะ ถ้ามีผู้พาไปเฮาก็ไปทุกที่นั่นแหละเนาะ
คุณอะไร
แม่นตัว
คุณดา
อยากไปอยากไปนะคะ
คุณดาคุณดาอะไรเนาะนี่
ขอบคุณเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นก็มาบอกบุญแล้วนะคะ FC นะคะ จากกาฬสินธุ์นะคะ นี่ค่ะ ออกรถไปแล้วนะคะกำลังเลี้ยวรถกลับไปนะคะ เพื่อนก็มาถามหาว่าลุงอยู่ไหมนะคะลุงไม่อยู่นะคะวันนี้
ตัวอะไรเนาะ E S S
ตั้งแต่ไปมุกดาหารนี่ก็ยังอุกยังอังอยู่นี่
ไปแล้ว แม่นค่ะ
อุ๊บเพียง
แม่ ไอ้เฮาบ่มีรถกันเนาะ
บ่มีผู้พาไป
ไปตัว นี่ก็บ่ไปตัวสิบ่ไปบ่ไป
ค่ะ
ไปได้ไปได้ไป
กำลังมาแล้วมาแล้วก็สิกลับแล้วคือกันเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยหัวใจ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
สัน ดอก
มาแล้
นี่
วนะคะ
อันนี้บ่นี่ฟังมัน
ค่ะพี่หนุ่ยขอบคุณมากๆ
อ้าว ยังอีก
สวัสดีค่ะ
เอากล้วยเอากล้วยลูกเอากล้วยเอาเลิกกล้วย
สวัสดีนะคะอยู่กับฮันนี่ซีกกอกนะคะ
กล้วยค่ะกล้วย
นี่ก็จะมาเหมากล้วย
ของกล้วยกล้วย
อืม
นะคะ จะมาเหมากล้วยนะคะ FC ก็จะเหมากล้วยนะคะ
มี FC มาเหมากล้วยอีกแล้วนะคะ
30
นี่ค่ะ
อันนี้20อันนี้
นี่นะคะ
10 บาทค่ะ
เอาเหมากล้วยเลย
อืม
เหมากล้วยเลย
ค่ะเหมาด้วยนะคะ
<laughs> มาเหมากล้วยแล้วนะคะ
เหมาด้วยนะคะเหมากล้วยนะคะนี่ค่ะ FC จากกาฬสินธุ์นะคะมา
กล้วยแม่ค้าก็มีค่ะมีขายนะคะมาเหมากล้วยแล้วนะคะ FC จากกาฬสินธุ์นะคะใจดีมากเลยนะคะ
นะคะก็จะเหมากล้วยนะคะ
เหมาเลย
มาเหมา
ใจดีมากๆเลยค่ะนะคะ
เหมาเลย ไปอยู่ที่เจดีย์นะ
<laughs>
นี่นะคะ
ไปไหว้เจดีย์เลยลูกกล้วยงาม
ค่ะ ค่ะพี่หน่ยขอให้หายดีไวๆนะ
นะคะ ก็ FC ใจดีมาจาก
มีลูกค้าเยอะๆ
มี
กาฬสินธุ์
ค่ะเช่น
โอกาสที่
นะคะ
กันค่ะคุณธนสรแม่ทีน
ไปเด้ อพี่น้องเด้อ
ครับแม่โจ้ไป
ขอบคุณนะคะนี่ค่ะ
อยู่กับผัวเพื่อนแล้วบ่ยังค่ะ
พัน พันไลค์พันไลค์นะคะ
ยังอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะไม่เห็นนะคะแม่โจ้ก็ไลฟ์สดอยู่นะคะกลาง
คุณอะไรเนาะนี่ค่ะ
อะไร
คืนนะคะ
ค่ะ
อื
แม่โจ้
ม
แป๊บทิพย์เหรอ
นั่นเหรอ
จ้า
แม่โจ้มันปิดกิจการมาแล้ว
คุณเปียทิพย์เหรอคะ อ๋อนี่ค่ะสวัสดีนะคะ
มันไปแกะมะขามขายแล้ว
จ้าเห็นไหมคะแม่เพิ่นบอกว่าปิดกิจการแล้ว
นี่นะคะ รถ FC จากกาฬสินธุ์นะคะนะคะนั่นแหละนะคะหวีใหญ่ๆสวยๆนะคะนะคะ
นะคะคุณธนสรนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะ
นี่ค่ะ FC ก็เหมานะคะเหมากล้วยนะคะ
เดี๋ยวแม่ถินก็จะลงไลฟ์แล้วจะขึ้นมาอีกรอบนะคะคุณธนสรนะคะขอบคุณนะคะอ้ายคำเซียนนะคะ
นะคะ FC
เอาว่า
เช่นกัน
ก็เหมากล้วย
จะได้รถโลดแบบนี้นะ
ครับ จ้า ได้เวลาลงไลฟ์แล้วเด้อค่ะ
โอ้ของกล้วยกล้วยเอง
นะคะของกล้วยๆนะคะ
ทำงานก็ได้กล้วยๆแม่
นี่ค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะมาเหมากล้วยไปนะคะโอ้
จ้านะคะกล้วยๆนะคะและกล้วยถูกๆด้วยนะคะนี่ค่ะ
มี FC นะคะ
ของกล้วยกล้วย
นะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้
ใจดีมากเลยนะคะมาเหมากล้วยให้นะคะแม่ค้าตลาดน้อยเรานะ
รับเอาไว้ก็ของกล้วย
ได้
คะ โอ้ค่ะ
ชีวิตกล้วยๆเดินทางแบบกล้วยๆนะคะ
ค่ะ
ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ
เดินทางปลอดภัยนะค
เดิน
เดิน
ะ
ทาง
ทาง
ขอบคุณ
ปลอดภัย
แบบกล้วย
ค่
นะคะ
กล้วยเลย
ะ
นะคะ
จ้าขอบคุณเช่น
จะเอา
เดินทาง
กันนะคะ
เองจะบอกที่ตื่มให้นี่จะพ่อไป
ปลอดภัย
อย่าเฝ้าไปสิตื้มให้ตื้มให้เอา
เอาถือ เดี๋ยวจะเติมให้
อ้าวของแถมของ
พี่ฮันนี่
ของแถม
แถม
เติมให้เติมให้
ค่ะ
เอาของแถม
มีแถมมีแถมค่ะ สวัสดีค่ะคุณซิมซิมนะคะขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ
เอาไปเลย ของแถมกับกล้วยกล้วย
ของแถมกับกล้วยกล้วยคือกัน
พี่ฮันนี่ก็
เอาจะให้ชีวิตกล้วยกล้วยเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ
แถมกล้วยกล้วยไปด้วยนะคะ
ให้ตื้มให้ตื้มค่ะ
เอาตื้อมาชื่อๆนี่ให้
เออ
ได้ผ่านมาพี่น้องกัน
พี่น้องผ่านมากกับให้คือกัน
ชีวิตของกล้วยกล้วย
จะได้ชีวิตกล้วยกล้วยค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะคะกดติดตามฮันนี่สีกกอกด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่บุญถินกกอกนะคะ
เดี๋ยว แม่ที่ว่า
แม่บุญถินกกอกด้วยนะคะ
เมื่อใดแม่ไปกาฬสินธุ์หาในเด้อ
ครับแม่ไปได้ครับ
ยังละไป
จ้า
จ้านะคะ
เจดีแหละแม่
แม่ search
แม่
ขอบคุณหลายๆค่ะ
หาเลยเจดีย์ใหญ่ที่สุดเลยในกาฬสินธุ์น่ะใหญ่
จ้าจ้าเดี๋ยว
เอา
สวัสดีค่ะคุณสุ
จะชวนกันไป
เดี๋ยว
เทพนะคะ
อยู่
เสิร์ชเบิ้งครับ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ามาประชาสัมพันธ์ก่อนอยากเอาอันจะ
สวัสดีทุกๆคนเด้อจ้า
ประชาสัมพันธ์แล้วนะพี่ฮันนี่
ขอบคุณจังไดก็ไปอัน เมืองกาฬสินธุ์เฮา
อืม
ครับก็ฝากบอกบุญเนาะ
จ้า
ไอ้กาฬสินธุ์ตำบลไอ้บ้านดงเมืองกันตำบล
จ้า
อำเภอเมืองเนี่ยตำบลลมหัน
จ้า
กำลังสร้างพระมหาเจดีย์ใหญ่ที่สุด
โอ
จ้า
เออ
้ค่ะ
ใกล้ใกล้
อยู่อำเภอเมืองเลยไม่ค่อยบอก
ใกล้เข้ามาแล้วครับ
คืออยาก
อืม
วัดหลวงปู่เมืองนะครับ
บอกบุญเนาะ
สวัสดีค่ะคุณสุเทพนะคะ
อยู่เมือง
ขอบคุณมากๆค่ะคุณบังออนค่ะ
กาฬสินธุ์นะครับ
ขอบคุณเช่นกันเด
กาฬสินธุ์มันก็เป็น้
จ้า
อค่ะ
จังหวัดแล้วก็อำเภอเมืองก็ติดกัน
ก็คืออันนี้ก็คือเฮาสิได้บอกบุญทั่วโลก
จ้า
ครับ
เพื่อว่าเพิ่นอ่าน FC เพิ่นมาเบิ่งคลิปนี้เผื่อว่าสิมีความประสงค์ที่จะไปร่วมบุญ
ครับผม
นี่นะคะบอกบุญนะคะ
ใน
FC จ้า
เนาะแล้วมันไปอยู่ทางใดค่ะอันที่เจดีย์มัน
เขาติดเขาเมืองไม่ได้ไปมันก็จำบ่ถึกเลย
อยู่ในมือบ่อยู่
มันไม่ห่างจากตัวเมืองครับ
อ่ะบอกเบอร์โทรก็ได้ค่ะเผื่อว่า FC ดูอยู่เขาอยากจะ
บอกว่าบ้านดงเมืองจะรู้หมดเลยครับ วัดป่ามัชฌิมวาสครับ
โอนตังไปทำบุญ
เอาเบอร์โทรเลย
วัดอะไรนะ
วัดป่ามัชฌิมวาส
แดนดี้
อื
วัดหลวงปู่เมือง
ม
แดนดี้
ค่ะ
เอาเบอร์โทรเลย
เดี๋ยวจะมีคนร่วมทำบุญนะ
บอก
เผื่อเราจะไป
คะขอบคุณมากๆค่ะ
ไม่อ่ะบอกเบอร์โทรผ่านนี่เลย
คุณบังออนขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ
เบอร์โทรวัด
ขอบคุณนะคะแอนข้าวแช่นะคะแม่ถินก็
เบอร์โทรวัดก็คือบอกผ่านนี่เลย
ได้
อ๋อ
เวลาไปจะได้โทรหาเพิ่น
เวลาลงไลฟ์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมาอีกรอบนะคะ
เพราะว่า
ขอบคุณค่ะคุณออนนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะแอนออนนะคะดีใจมากๆเลยนะคะ
อ๋อนี่ค่ะ
ตอนนี้ได้156นะคะ โอ้ค่ะ อีก1 นาทีนะคะ ก็จะลงไลฟ์
แนะนำวัด
เผื่อว่า FC
ขึ้นมาอีกรอบนะ
เลย
ที่ดูอยู่เนาะอยากจะ
คะขอบคุณเช่นกันเด้
เหลื่อมตาโอ้ดี
ทำบุญนะคะ
อค่ะ
ดีดีดีนี่ค่ะนี่ค่ะ
ให้คำเซียน
นี่นะคะนี่ค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ เด้
โอ้
อที่เข้ามากด
เจดีย์ใหญ่นะคะนี่ค่ะ
เห็นไหมเบอร์โทร
<laughs> ติดตามช่องอ้ายคำเซียนนะคะ
ไม่เห็นเบอร์โทรนี่เห็นเจดีย์อ่ะ
คุณซิมซิมขอบคุณค่ะแม่ถินฝากบอกนะคะ
นี่ซูมซูมซูมเจดีย์นะคะ
ให้ FC นะคะ
ค่ะ
ทุกๆท่านนะคะ
จ้า
ถ้า
ว่า FC ที่
ขอบคุณเช่นกันนะคะที่
ไปร่วมทำบุญเนาะ
ใจบุญที่ชอบทำบุญนะคะก็
ไปฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ช่องลูกชายของแม่ถินอีกคนนะคะช่อง
ส่งต่อ เราเป็นสะพานบุญให้นะคะเนาะ ครับนะคะสาธุสาธุด้วยกันนะคะค่ะ
อ้ายคำเซียนนะคะ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะคุณข้าวแช่สวัสดีครับ
โอ้ยบ่อยู่บ่แม่นมีแต่อ้ายคำเซียนเนาะ อ้ายคำเซียนลุง
ฝากช่องแม่ดาแฟมิ
จ้า
จ้
ลี่ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
า
ค่ะ
สวัสดีนะคะโชคดีค่ะ
ฝากช่องยายโจ้ด้วยนะคะ
ไวจังอ้ายไวจังอ้ายคำเซียน
ไปแล้วค่ะเนาะ
อันนี้เอา
โอ้ค่ะไว
ทำบุญนะคะ ก็
ยัง
จริงๆค่ะ
มาบอกบุญนะคะ
ไม่ได้อาปากบดกดมือแป๊บละบัดนี้
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ยังไม่ได้ว่าหยังเลยบัดนี้
ค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว